อยู่กันสี่คนแบบนี้แล้วมากันเป็นแก๊งแบบนี้
ครับ
เล่นเกมกันหน่อยดีกว่า
โอ้ได้เลย
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เอ อโอ้เธอ
โอ้
หวานเชียบ
เชีย
เป็นเกมที่ทราบมาว่าเจมโฟนี่คือคุ้นเคยอยู่แล้วใช่ครับใช่ไหม
คุ้นเคยครับ เล่นมาหลายงานแล้วครับ
<laughs> แต่ว่าอันนี้สัญญาเขายังไม่รู้โจทย์
ไม่รู้โจทย์ไม่รู้โจทย์อย่างแน่นอน
แต่แค่เมื่อกี้พอพอบอกว่าเอ้ยมันจะเป็นเกมนี้สองคนเดียวอ้ารู้เลยงั้นเดี๋ยวให้ช่วยอธิบายให้กับทั้งสองคนนี้ด้วย
อ่า
อ่ะยังไง
อ่ะ ยังไงเกมมันคืออะไร
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเจมอธิบายไปสิ
อ้าว เพื่อนจ๋า โอเคเกมนี้จะเป็นเกมชื่อว่า เอ็กซ์ โอ ใช่ไหมครับ
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ใช่แล้ว
โอ้ใช่ก็คือมันจะมีแผ่นแผ่นหนึ่งเนี่ยปิดระหว่างเอ่อหน้าพวกคุณสองคนอยู่
เออ
แล้วก็จะมีคำถามมาให้พวกคุณอยู่ก็จะเป็นคำถามแบบนู่นนี่ใช่หรือไม่คุณก็ตอบว่าใช่หรือไม่ก็จะไปทางถ้าคุณตอบว่าใช่จะไปทาง
อืม
O
อืม
ตอบว่าไม่ใช่จะไปทาง X
อืม
ใช่แล้วก็คุณจะไม่รู้คำตอบของอีกฝ่ายหนึ่งตอนหนึ่งสองสามเนี่ยเขาจะบอกให้ตอบพร้อมกันพอตอบพร้อมกันเนี่ยก็หันหน้าไปฟึ๊บแล้วก็อาจจะเจอหน้ากันแต่ถ้าตอบไม่ได้เหมือนกันก็อาจจะไม่ได้เจอหน้ากัน
เออ ซึ่งอันนี้บังคับเลยนะห้ามขยับท่อนล่าง
ใช่ใช่
ต้องนิ่งไว้เพราะเดี๋ยวเขาเห็นไงว่าเอ๊ะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาขยับแค่หน้าพอ
ใช่ Yeah
เออแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใจตรงกันหรือเปล่าโอเค
ได้
ไม่ยากเกินไปนะ
ไม่ยากไม่ยากใช่ไหมพี่มิว
เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวเล่นกันไปเรียนรู้กันไปได้ <laughs> อ่ะงั้นมาเลยครับทีมงานนี่ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับเป็น เอ็กซ์ โอ สองด้านแบบนี้ทีมงานจะอยู่ center และเดี๋ยวให้ พี่เจมส์พี่โฟร์อยู่ทางด้านนู้นได้
ครับ
ช่วยเชียร์กันนะครับ มา มิวเลิฟ มาครับอาจจะอยู่ตรง center ก่อนก็ได้แล้วถ้าเราจะเลือกเป็น X เราก็ขยับแค่แค่ท่อนบนแค่แบบคอพอนะฮะ X กับ O แบบนี้เนอะ โอเคพร้อมฟังโจทย์นะสองคน
อ๋อค่ะ
โอเคครับมา โจทย์แรกคุณเคยแอบเขินอีกฝ่ายใช่หรือไม่ ห้ามขยับท่อนล่างนะ
จริงอ่ะ
มาฮะ <laughs> นับหนึ่งสองสามเปิดฮะ
โอ้โห จริงเวอร์
หวานเชียบหวานเชียบ
ไม่ไม่เมื่อกี้ถามว่าเคยไหมจังหวะนี้ก็เขินเหมือนกันนะ
อ่ะ
อืม
เนอะตรงใจกันเลยนะครับเอาล่ะอันแรกผ่านไปต่อที่สองมาครับ คุณคิดว่าอีกฝ่ายถ่ายรูปมุมไหนก็จึ้งใช่หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม โอ้โห
อันนี้เรียกว่าอวยกันเอง
ไม่โอ้โหความจริง
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มันคือความจริง
อ่า
มันคือความจริงนะ
ใช่
นะสวยจริงทั้งคู่เลยไม่มีใครยอมใครนะฮะอ่ะไปกันต่ออีกหนึ่งคำถามครับคุณคิดว่าอีกฝ่ายแก้มนุ่มน่าสัมผัสใช่หรือไม่
โอ้โหตายแล้ว คำถามอะไรเนี่ย
จริงจังเลย ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้โห
อ่ะ
เอ๊ะ
อ่ะเฮ้ยทำไมหัวบิดมา
นี่จะบอกว่า ซาลาเปาที่ว่านิ่มยังไม่น่าจิ้มเท่าแก้มเธอนะฮะ
เพราะว่าเพราะว่าเราใช้เส้นกาบิดมาทู
โอ้โห
นี่ โอ้โห
ลูกค้ารักตายเลย
ใช่แล้วโอ้โหรู้ใจกันหมดเลยนะเนี่ยเอาต่อกันที่อีกหนึ่งคำถามครับยัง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 ไม่หมดมีทั้งหมดสามสิบคำถามด้วยกันนะฮะ
โอเคโอเคค่ะ โอ้โห
อยู่ไปยาวๆล้อเล่น
ฮะอยู่ด้วยกัน
เอาคำถามที่สี่คุณคิดว่า คุณคิดว่าอีกฝ่ายน่ารักน่าเลิฟทุกวันใช่หรือไม่ นับหนึ่งสองสาม อืม แหมน่าจะ
แปลกๆนะแปลกๆนะพูดนะ
แปลกๆเหรอ
แปลกๆยังไงมันยังไง
มันใช่เหมือนกันหมดทุกทุกข้อเลย
ก็ใจตรงกันอ่ะเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวจะรอดูคู่คุณ
เออ เออเอางี้คำถามสุดท้าย
ฟังไม่ได้
คำถามสุดท้ายเดี๋ยวให้สองหนุ่มช่วยอ่านดีกว่า
เอาได้เลยครับมา
เอออ่านนี่
อ่ะมาขอแผ่นป้ายขึ้นครับ
นี่ พิธีกรคู่มาแล้ว
คุณเคยพาอีกฝ่ายไปเจอคนในครอบครัวใช่หรือไม่
ว้าว
ว้าวเลยเหรอ
นับนะนับหนึ่งสองสาม
ไปลงครับ
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยยังไม่เคยใช
อ๋อยังอยู่ โอเคโอเค
่
ไม่เคยยังอยู่ขั้นตอนการดูใจกันอยู่
อ่
เฮ้ย
เคยหรือยัง
า
คู่คุณเคยหรือยัง
ไม่ก็เจอประจำก็เจอพ่อแม่กันประจำไงที่
อ๋อ
แล้วคุณจะมาอวดอะไรอ่ะ
อ่ะไม่ได้อวดก็บอกเขาเฉยๆว่าเป็นความจริงไง
แจ้งให้ทราบแจ้งให้ทราบเฉย
ก็ เออเออเออ
ดีมากเหมือนมีแบบพิธีกรช่วยช่วยกันปั่นช่วยกันบิวดีมากอ่ะปรบมือให้กับ MilkLove ด้วย ตาสองหนุ่มแล้วอ่ะมาครับเชิญทางด้านนี้เลยโอเคสองหนุ่มครับ
ครับ
มา ผมยืนฝั่งนี้ให้โอเค มั่นใจขนาดไหน
โอ้ที่สุดไปเลย
เออ
แล้ว
สลับไปมาให้ดีไหม
อย่าบอกนะคำถามเดิมอะไม่เอานะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเค
<laughs> คำถามใหม่มีเซตใหม่ให้กับคุณอยู่แล้ว
ได้เลยครับ
นะเจมส์โฟร์พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
คำถามที่หนึ่งถามว่าคุณเคยซื้อของให้กันใช่หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ซื้อให้กันอยู่แล้ว
ล่าสุดเขาเพิ่งซื้อของขวัญวันเกิดให้ผมไป
อ๋อ
วันเกิดอะไรนะบอกว่า
รองเท้า
รองเท้า
แต่ผมไม่เคยเห็นคุณใส่เลยสักครั้งเลย
มันใหญ่มันใหญ่ไปหน่อย
เอ้ยเอาใหญ่เหรอ
มันใหญ่ไปหน่อย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนไซส์ให้โอเค
เน่ มันใหญ่ไปหน่อยแต่
ไม่เอาดีกว่าซื้อใหม่ให้เลย
เดี๋ยว
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
แล้วคำอวยพรนี่คือเราจะรวยไปด้วยกัน
เออ เป็นคำอวยพรที่ดีมาก
มา มา
เออ
เออรองเท้ามีความหมายอะไรไหมครับโฟร์ท
ครับ
ไม่มีอ่ะ
อืม
เห็นแล้วก็อยากซื้อให้ก็ซื้อให้
อ้า ว
เห็นแล้วนึกถึงเฉยๆไง
แค่แค่นั้นก็ใจฟูแล้วเนาะ โอเค
ใช่ใช่ใช่
เยอะอ่า
อ้าวคำถามต่อไปไปมาครับ ถามว่าไหนขอหน้าแบบชิดๆหน่อยได้ไหมฮะชิดๆหน่อย เออมันจะได้ลุ้นไงเนาะชิดอีกไหมชิดอีกไหม อืม
เดี๋ยวมันจะจิ้นไปนะ
<laughs> คำถามถามว่าคุณตัวติดกันตลอดใช่หรือไม่ นับหนึ่งสองสามแผ่นป้ายลงครับ <laughs> ตอบเหมือนกันนะ
มันต่อไปกัน
ไม่
ตอบว่าไม่เหรอ
ไม่ ค่อยติดกันเท่าไหร่
ไม่
อืมก็เห็นไปด้วยกันตลอดนะถูกไหมฮะ
ทำงานมันเบื่อ
ทำทำงานเจอทุกวัน
มันเบื่อแล้วอะ
มันเบื่อแล้ว
ใช่
เออใช่คืออันนั้นอ่ะยังอยู่ในช่วงความรักสดใหม่
อ๋อ
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหน
เขาเรียกว่าเริ่มระหองระแหง
เฮ้ย ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรก็ก็เราเล่นพูดเล่นก็เจอกันบ่อยเจอกันทุกวันเลยแหละ
เออ เจอ
เจอ
ครับ
ทุกวันใช่ใช่
กันทุกวันอยู่แล้วโอเคเยี่ยมมากอ่ะข้อที่สองผ่านไปสลับด้านกันบ้างดีกว่า จะได้ถ่ายหลายๆมุมดีไหมฮะอ่า
โอ้โหคุณมันสุดยอดจริง
<laughs> เอามาข้อที่สามครับ ถามว่า หน้าไกลหน่อยหน้าไกลป้ายหน่อยกติกามันชัดเจนมันต้องใกล้ป้าย เออคำถามถามว่าคุณเคยแอบไปเที่ยวกันสองคนใช่หรือไม่ นับหนึ่งสองสาม
แปลกนะ
แป๊บนะ เคยตอนไหนวะ
ยัง
อ่ะ
แปลกนะ
ไงโบ๊ท
ไปทะเลไงมันไปทะเลอุ๊ยนานแต่นานมากแล้วประมาณปีสองปีแล้วครับ
เออ อ่า
ใช่
ทะเลที่ไหน
ทะเล อะ
ตรงนี้น่ามึนมากเลยอะ
ไม่ ตอนนั้นตอนนั้นไป
ฮะฮะงงเนาะ
ตอนนั้นไปถ่ายซีรีส์ครับถ่ายซีรีส์แล้วทีนี้มัน
อ๋อ
เออนั่นก็ทำงานสิไม่ใช่เที่ยวกันเฉย
มี อ่ะไม่ไปก็ได้ไม่ไป
ไป
ไม่ใช่ก็ไปทำงานแล้วทีนี้มันมีทะเล
ๆอ่ะแต่แต่หลังจากทำงานเสร็จก็ไปเที่ยวอ่ะ
ใช่แล้วไปเที่ยวต่ออะไร
โอ้ เออไปก็ได้
ทะเลใช่ไหม
ใช่
โอเค
ตอนเช้าไงคุณจำไม่ได้หรอ
เออเออเออไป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 
ทะเลเคยไปแต่พัดเธอออกจากใจยังไม่เคยทำ โอเค นะมีการละการต่อไป
ใช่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 
ครับโอเคป้ายมาต่อเนื่อง
ครับ
<laughs> ข้อที่สี่ สลับด้านยังหรือเอาด้านเดิม ด้านเดิมนะโอเคด้านเดิม <laughs> อยากให้สลับบอกนะฮะ ด้านเดิมครับข้อที่สี่ถามว่า คุณเคยวิดีโอคอลบอกคิดถึงใช่หรือไม่
คุณเคยวิดีโอคอลบอกคิดถึงใช่หรือไม่
อ่า
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
มาหน้าใกล้ๆป้ายครับนับหนึ่งสองสาม
คำถามคือ คุณเคยวิดีโอคอลบอกคิดถึงใช่หรือไม่
แต่ไม่ได้วิดีโอคอลบอกคิดถึงกับโบนมันจะพูดอย่างนี้ผมรู้มัน
บอกคิดถึงแม่
เอ้
เออ
ย
ไม่เคยไม่เคย
คิดถึงก็บอกคิดถึงอย่ามาทำหน้าตึงแล้วบอกว่าเปล่า
ไม่เจอกันทุกวันอยู่แล้ว มันมันคิดถึงอะไรแล้ว
เออคิดถึงอะไรอย่าจิ้นสิอย่าจิ้นสิ
อย่าจิ้น
เออ
ไม่ให้จิ้นแล้ว
ไม่จิ้นแล้ว
มันมีห้ามขิด
เออ
แหม อ่ะข้อที่สี่แล้วนะ
ครับ
ข้อสุดท้ายแล้วนะทุกคนสลับด้านไหมครับ ไม่นะ
เอามาสลับมามา
โอเคด้านนี้เลยข้อสุดท้าย อ่ะสองสาว อยากช่วยอ่านไหมอ่ะมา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 
ค่ะ อยากอ่านได้ค่ะ นี่ใช่ไหม
ได้เลย
เคล็ดลับหน้าใสของคุณคือผลิตภัณฑ์เซนกะใช่หรือไม่
โอ้โห โอ้โห คุณก็พูดไป
โฟร์ดูเหมือนขยับไปทั้งตัวเลยนะ
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะพร้อมนับหนึ่งสองสาม ค้างไว้ค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อย กล้องหลายตัวกล้องหลายตัว
อ๋อโอเค
เออเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอ๋อเมื่อกี้เห็นในโฆษณา
ครับ
ช็อตจบโฆษณาใช่ป่ะ เฮ้ยช็อตจบโฆษณาซะหน่อย
ตอนแรกผมคิดว่าจะตัดออกนะ
เฮ้ยช็อตจบโฆษ
ไม่ตัด
ไม่ตัด
คืออะไร คืออะไรอ่ะ
ตัดออกแบบ on air
ตัดออกแอร์
ใช่ป่ะฮะตัดแบบ on air
จริงๆอันนั้นคือ behind the scene นะครับ
เหรอ อ่าแต่ว่าเจมจำได้
ผมจำได้
โอเคสาธิตซะหน่อยให้เห็นหน่อย เมื่อกี้ดูไม่ทันโฆษณาใช่ไหมฮะหลายคนดูไม่ทันใช่ไหมฮะ พี่แบบพูดถึงเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องเลย
หนูอยากเห็นอีกรอบ
อยากเห็นอีกรอบเหรอได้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 ยังไงฮะ Behind the scene มันคือยังไงฮะ
เดี๋ยวมามี
มันจะไม่เหมาะสมมันใช่ไหม
นะ เออ
เดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้
อ่ะ เอาเป็นว่าดูไว้ในโฆษณาก็ได้
ใช่ดูไว้ไม่เป็นไรดีกว่า
เพราะเดี๋ยวเรามี on air อยู่แล้วทุกคน
ของดีต้องเก็บเอาไว้มันแรเข้าใจป่ะ
เออ เออมันจะไม่
เออ
ไม่ได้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 
ทันเปล่าทันเปล่า
ไม่ทันไม่ทัน
มาแบบไม่ทันตั้งตัว <laughs> โอเคเอาปรบมือกับเกมแรกด้วย
ครับ
เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ นะครับเกมเดียวหรือสองเกมดี สองเกมนะ โอเค
เอาสองเกมมาเลย
มาเกมที่สองนะฮะ Word Cloud อันนี้ต้องการความช่วยเหลือจากทุกคนด้วยทีมงานขึ้น คิว อาร์ Code มาเลยครับ มา คิว อาร์ Code มาฮะ มีไหม เดี๋ยวมี คิว อาร์ Code ขึ้นจอนะฮะ นี่ครับ Word Cloud ต้องการความช่วยเหลือจากทุกคน หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แต่ตอนนี้หยิบเป็นกล้องวิดีโอใช่ไหมฮะเอาไปดูภาพนิ่ง สแกนเข้ามาครับ และขอส่งข้อความมาไม่เกิน สี่คำนะฮะ สำหรับหนึ่งคนขอไม่เกิน สี่คำจะเป็นคำว่าอะไรก็ได้ เป็นคำถามหรือคำบอกก็ได้ และจะพูดกับใครก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราหยิบยกมาพูดคุยกันบนเวที
ได้เลยจ้ะ
เนอะ เชิญเลยครับเชิญเลย สแกนไปสแกนไปเดี๋ยวให้เวลาสแกนนิดนึงนะ เข้ากันได้ใช่ไหมฮะ มีใครมีปัญหากับ คิว อาร์ Code นี้ไหม ไม่มีเนาะ มีเหรอฮะ ได้ไหม มันโหลดไม่ได้ มัน overload ไงฮะ คนเยอะมากเลยวันนี้ <laughs> สุดยอดมากๆ ได้รับ การตอบรับจากทุกคนนะฮะ ขอบคุณมากแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยเช็คสักครู่เดียว ดีไหมครับ
อันนี้ก็คือจะส่งข้อความอะไรมาถามเราก็ได้
ใช่แล้ว มาพูดคุยอะไรกับเราก็ได้
อ่า
อืม แต่พวกคุณอย่าทำหน้าหล่อสวยกันมากนะฮะ เดี๋ยวเขาไม่สแกน คิว อาร์ นะฮะ เขามัวแต่ถ่ายรูปพวกคุณนะฮะ <laughs> มาฮะ สแกนได้ไหมเดี๋ยวทีมงานเช็คสักครู่เดียวครับ ระหว่างนี้นี่คือ SENKAShineBrightLikeTheSky ครับ ตอนนี้อยู่กับเซนกะแก๊งหน้าใสนะ สี่ขั้นตอนได้บอกกันไปแล้ว รอสัญญาณจากทีมงานสักครู่เดียว ได้ไหมฮะ โอเคไหม
ได้ไหมครับ
ได้ได้เนอะเอามาแล้วมาแล้ว ดูสิว่า มีข้อความอะไรส่งมาบ้างครับ ไหน ไม่มีใครส่งอะไรมาเลย ถ่ายรูปอย่างเดียวนะฮะ
โอ้โห
เอามีแล้ว นี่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 
เจอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขิด มีขิดด้วย
น้องๆอยากคุยประเด็นไหนเนี่ยพูดได้เลยนะ
เจมส์บล็อกแบ็กมาก
อ่านทันได้ไง
มองมีขีดละ เจอไหม อันนี้ทีมงานฮะมันจะหมุนไปเรื่อยๆเหรอฮะ
โอ้โหอ่านไม่ทัน
รอรอแป๊บหนึ่ง หนึ่งคำก็มาหล่อ น่ารัก love you แน่
ตัวมัม
ตัวมัม อันไหนที่คนส่งมาเยอะอะตัวตัวอักษรฟอนต์มันจะใหญ่ อ่าฟอนต์มันจะใหญ่
อ๋อ ต้องอยู่ตรงกลาง
โอเค อยากอยากอยากหยิบอันไหน
ตาลาย
อยากหยิบอันไหนมาคุยได้นะ
นะ
ๆแล้วหยุดก่อนได้ไหมอ่ะหยุดส่งก่อนได้ไหมอ่ะมันละลายแล้วอ่ะ
ว่าเออเออมัน
อ่ะงั้นขออนุญาตเขาดาวนะ จะได้หยิบยกมาพูดคุยกันห้า
โอ้โห
สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
อ่า
มาครับ ดูสิว่า น้องๆอยากคุยอันไหน
มันเออ
ละมันเล็กเกินไปแล้วนะฮะ
เริ่มเล็กละ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึงนะเดี๋ยวขอดูว่าสามารถขยายได้หรือเปล่านะฮะ หลากหลายคำเลยที่ส่งมาโหกำลังใจเพียบนะฮะ
ทำไมน่ารักจัง
นี่
มัมมี่
เลิฟเลิฟเห็นอันไหนไหมอยากหยิบยกอันไหนไหม
มัมมี่คิดละ
ฮะ
เฮ้ยส่งกันมาเยอะ
โอ้ยแล้ว ไม่ได้มามีขิดละ
แบบมีขิดละ
ขออีกที
เออ
เออแต่ยังไงมันก็มันก็ยังไม่เหมือนเจมนะ
ไม่เหมือน
ขออีกที
มามีเขียดละ อุ้ยซูมได้แล้ว
อ่า
มันมันคืออะไรอ่ะไม่อ่านไม่ออกเลย
ลงได้แล้ว
เจมโฟร์บ็อกแบ็ก
ทำ
บ็อกแบ็กคืออะไรอ่ะ บ็อกแบ็
เซนกะ
กโอเค
เซนกะ
เอ่ออะไรอีกอะไรอีก
ทำไมน่ารักจัง
เออ เฮ้ยมีคนเขียนเราอยู่ด้านบน ไหนไหนคนไหน เออจะนี้จะได้เห็นด้านบนด้วยโอเค
อ๋อ
เอ
เจมีไนน์บูตี้บอมบอม อุ้ย
ทำไมน่ารักจังอ่ะไหนตอบสิอยากฟังคำตอบทำไมน่ารักจังฮะ
สิงคโปร์เฮ้ยวันนี้มีคนสิงคโปร์มาด้วยเหรอครับ
มีไหมมีไหม มีนะ Singaporean
Love you all.
There you go นี่ไงอยู่ด้านหลังฮะ Singaporean
ไหน
นี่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 
เออ Have a nice day
น่ารักมีอีกไหม
แป๊บนะพิมพ์มาบอก water คืออะไรหิวน้ำเหรอ
หิวน้ำเหรอ
รักมากเลิฟโฟร์สิงคโปร์หมีชายคนอะไรอะไรอะไรโฟร์ คิดละ คิดแล้วเพราะว่าอ่านไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะเดี๋ยวให้สามสิบวิสุดท้ายอยากพูดถึงอันไหนพูดได้
ไกลมาก นาฬิกาหนักมากไหมโฟร์
อ๋อ
เฮ้ย
หนักไหม
อะ
ทำไมอ่ะ
หนักไหม
ไม่หนักมากอยากได้อีกสักเรือน
ของขวัญเหรอ
อ่ะ
ประมาณนี้ไหม
ประมาณนี้ครับ
นี่แหละเขาก็ส่งข้อความมาให้กับพวกคุณ
ขอเคล็ดลับหน้าใส หน่อยค่ะ
นี่
ซื้อเซนกะได้ ได้อะไรอะ ได้จากวัดได้จากวัด
ได้ นี่อ๋ออันนี้บอก
ใช่
อันนี้บอกว่าได้ได้จริงกับวัตสันได้จริงนะ ขอเคล็ดลับหน้าใสหน่อยค่ะ
อยากเห็นนี่นี่อยากเห็นพี่เลิฟครึ่งใจ ไหนพี่เลิฟครึ่งใจหน่อยสิ เออครึ่งใจของพี่มิวสิ เร็วๆขิดแล้วเดี๋ยวผมขิดแล้วเร็ว
ทำให้โฟร์ดูอ่ะหนึ่งส องสาม
โอ้ย น่ารักน่ารัก
มาหมีวะเนี่ย
มาหมี
มาหมี
มามิวมิวเลิฟ
เธอมาแย่งเธอมาแย่งหน้าที่ฉัน
โอเคน่าจะ
ประมาณนี้จริงมีอีกเยอะแยะเลยนะ
ประมาณนี้ครับ ใช่ใช่
นะขอบคุณมากๆที่ส่งกันเข้ามาร่วมสนุกอยากให้แบบว่ามี
มันเคย
interaction กันนะครับและนี่ครับคือเซนกะแก๊งหน้าใสขอเสียงปรบมือดังๆกับทั้งสี่คนด้วย น่ารักมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆโอกาสนี้เรียนเชิญท่านบริหารครับขึ้นมาถ่ายภาพนะแล้วก็มอบของที่ระลึกให้กับน้องๆทั้งสี่คนด้วยนะครับขอเรียนเชิญคุณก๊อฟครับ